เสือใบ ตอนเสือทลายคุก ในที่สุดเสือใบจอมโจรซึ่งเป็นอาชญากรหมายเลขหนึ่งก็หลงกลเสือให้กองปราบพิเศษด้วยอุบายอันลึกซึ้งของร้อยตำรวจเอกประทีปปรียากรจับกุมเสือใบโดยละม่อม ซึ่งทางการตำรวจถือว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญและเป็นความชอบพิเศษ รูปถ่ายของเสือใบปรากฏอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับพร้อมด้วยประวัติของเขาซึ่งทำให้ประชาชนผู้สนใจในเรื่องนี้นึกไม่ถึงว่าขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่กว่าจอมโจรทั้งหลายเป็นคนที่มีอดีตการอันรุ่งเรืองมาแล้ว เขาคือเรวัตวิชุประภาอดีตข้าราชการชั้นเอกของกระทรวงมหาดไทยนักเรียนนอกที่สำเร็จวิชาเอนจิเนียร์มาจากประเทศอังกฤษ เมื่อต้นปีพุทธศักราช 2489 เรวัตข้าราชการหนุ่มผู้นี้ซึ่งมีอนาคตแจ่มใสในวงราชการ ได้ใช้ปืนพกยิงภรรยายอดรักของเขาตายคาที่เพราะหล่อนได้ทำลายเกียรติยศของเรวัตด้วยการประพฤตินอกใจเรวัตได้หลบหนีไปจากบ้านในคืนวันนั้นและตำรวจก็พยายามสืบหาตัวเขาอยู่เรื่อยๆบัดนี้ความจริงได้เปิดเผยขึ้นแล้ว เสือใบคือเรวัตนั่นเองเขาได้สารภาพกับตำรวจโดยละเอียดเขาหนีไปอยู่ลพบุรีซึ่งคนรับใช้เก่าแก่ของเขาคนหนึ่งได้ไปตั้งถิ่นฐานทำมาหากินที่นั่นเรวัตเห็นว่าเขาได้สูญเสียซึ่งเกียรติยศและตำแหน่งหน้าที่ราชการไปแล้วเขาควรจะใช้ชีวิตของเขาที่มีอยู่ด้วยความหวาดระแวงตำรวจให้โลดโผนผจญภัยเป็นประโยชน์แก่พี่น้องที่ยากจนทั้งหลาย ดังนั้นเรวัตก็เริ่มต้นมั่วสุมกับบรรดาโสนทุจริตในลพบุรีโดยใช้เงินหว่านโปรยแล้วตั้งตัวเป็นหัวหน้าขนานนามตัวเองว่าเสือใบ เปิดฉากการปล้นครั้งแรกในราวเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2489 เพราะเสือใบเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษาสูงมีปฏิภาณยอดเยี่ยมมีแผนการละเอียดสุขุมการปล้นจึงได้รับความสำเร็จทุกคราวไปประกอบทั้งความกล้าหาญและเยือกเย็นไม่หวั่นไหวในเหตุการณ์ในด้านร้ายที่เกิดขึ้นเฉพาะตัว เขาเป็นเจ้าพ่อลพบุรีเป็นมิ่งขวัญของคนจนทั้งหลายเหยื่อทุกรายของเขาจะต้องเป็นเศรษฐีสงครามหรือผู้ที่รีดนาทาเร้นคนจนผู้ที่ตั้งอยู่ในสุจริตธรรมแล้วถึงแม้จะร่ำรวยสักเพียงใดก็ไม่เคยมีชื่ออยู่ในบัญชีของเสือใบเลย เป็นเวลาเกือบ1 สัปดาห์ที่บรรดาหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวเกี่ยวกับเรวัตหรือเสือใบเขาถูกส่งตัวไปฝากขังที่กองเรือนจำละหูโทษ อัยการกำลังรวบรวมหลักฐานและตรวจดูสำนวนการสอบสวนของตำรวจเพื่อจะได้ยื่นฟ้องเรวัตเป็นจำเลยในคดีต่อไป ที่เรือนจำของกองละหุโทษเสือใบถูกคุมขังอยู่ในห้องซึ่งจัดไว้โดยเฉพาะสำหรับผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ โชติกับชินเป็นชายฉกรรจ์ในวัยหนุ่มสองพี่น้องซึ่งถูกกล่าวหาในคดีปล้นและฆ่าเจ้าของทรัพย์ที่พระโขนงถูกขังรวมอยู่กับเสือใบด้วย ทั้งสามถูกพันธนาการด้วยตรวนขนาดใหญ่ประตูห้องขังก็มั่นคงแข็งแรงลูกกรงแต่ละซี่ขนาดหัวแม่มือ โชติกับชินบูชาความกล้าหาญและน้ำใจที่เพียบพร้อมด้วยความเมตตากรุณาต่อคนจนของเสือใบมานานแล้ว ฉะนั้นพอเสือใบถูกส่งมาร่วมห้องกับเขาในวันแรกสองพี่น้องฝากตัวเป็นลูกน้องเสือใบในทันที7 วันในกองละหุโทษ สามเสือได้ใช้เวลาปรึกษาหารือกันในเรื่องที่จะหลบหนีออกไปนอกคุก แต่โชติกับชินไม่หวังสักนิดว่าจะมีช่องทางหนีไปได้ ข้าว่าเมื่อมีความพยายามก็ต้องสำเร็จเสือใบพูดกับสองพี่น้องอย่างนี้เราต้องหนีไอ้น้องชายถ้าไม่หนีไม่ช้าเราก็ถูกประหารชีวิต เย็นวันหนึ่งพัสดีเรือนจำได้สั่งให้ผู้คุมนำเสือใบและโชติกับชินออกมาเดินรอบๆเรือนจำเสือร้ายทั้งสามแทนที่จะได้รับความสุขกลับต้องทรมานใจในการลากโซ่ตรวนไปตามถนนบรรดานักโทษเพิ่งมีโอกาสได้เห็นหน้าเสือใบถนัดเขาต้องเป็นเป้าสายตาพวกเพื่อนนักโทษจำนวนพันทุกๆคนมองเขาอย่างชื่นชมบ้างก็โห่ร้องเกรียวกราวเสียงตะโกนเรียกเสือใบและพี่ใบดังให้แซดไปหมด ขณะที่ผ่านโรงงานช่างไม้ขุนโจรได้เลยเห็นชายหนุ่มในเครื่องแบบผู้คุมคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่จ้องมองดูเขาอย่างตื่นตะลึงเสือใบจำได้ว่าเขาคือดวง เคยเป็นคนขับรถยนต์เก่าแก่ของเขามาก่อนเมื่อเขาเป็นเรวัตวิชุประภาข้าราชการชั้นเอกแห่งกระทรวงมหาดไทย คุณเลวัตดวงร้องตะโกนลั่นวิ่งเหยาะๆเข้ามาหาเขาคุณเลวัตหรือครับเนี่ยพูดจบก็ยกมือไหว้เขาเสือใบพยักหน้าข้าเองดวงแกคงจะแปลกใจมากสินะที่ฉันเป็นเสือร้าย ผู้คุมที่คุมเสือใบกับสองพี่น้องรีบกล่าวห้ามดวงในทันทีเฮ้ยดวงเจ้านายห้ามไม่ให้ใครพูดก็เสือใบโว้ยถอยไป ไอ้เกลอประเดี๋ยวกันจะพลอยเดือดร้อนไปด้วย โธ่ก็เสือใบหรือคุณเลวัตเป็นนายเก่าของข้านี่ว่าแล้วเขาก็มองดูเสือใบด้วยสายตาอันแสดงความเคารพนอบน้อมโธ่ผมไม่นึกเลยครับว่าคุณจะเป็นเสือใบผมป่วยเสียตั้ง7 วันเพิ่งมาทำงานวันนี้ ผู้คุมเสือใบชักฉิวเพื่อนร่วมงานของเขาเชื่อมั่งสิว่าดวงแล้วกันเองไม่เข้าใจภาษาคนหรือไงดวงไม่กล้าพูดอะไรเขาถอยหลังออกห่างเสือใบสายตาของบ่าวกับนายประสานกันเสือใบใช้อิริยาบถแทนคำพูดเขาสะบัดหน้าไปทางขวาแล้วหรี่ตาพลางพยักหน้าช้าๆดวงพยักหน้าตอบและยิ้มให้เขาแล้วเลี่ยงไปจากที่นั่น พอพลบค่ำฟ้าก็พยับฝน พายุพัดรุนแรงน่ากลัวต่อจากนั้นฝนก็เทลงมาอย่างหนาเม็ดเสียงฟ้าคะนองเสียงลมและสายฝนดังอยู่ตลอดเวลา แสงไฟฟ้าห้าแรงเทียนเหนือเพดานห้องขังส่องสว่างสลัวสลัวเสือใบกับเพื่อนยากทั้งสองนั่งสนทนากันในเรื่องที่จะแหกคุกหลบหนีไปหาอิสรภาพ เราไม่หมดหวังแล้วละไอ้น้องชายใบพูดยิ้มยิ้ม ดวงของข้าเข้าใจความหมายมันคงจะช่วยข้า ชินเสือร้ายรุ่นหนุ่มพูดขึ้นว่า ฉันสองคนขอเป็นช้างเท้าหลังถ้าเรารอดไปจากละหุโทษได้ฉันกับพี่โชติก็ขอติดสอยห้อยตามพี่ใบไปด้วย โชติจุปากเมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของใครคนหนึ่ง สามสหายยุติการสนทนาลงชั่วขณะ ใครคนนั้นวิ่งมาที่ประตูและโดยรวดเร็วเขายัดห่อผ้าขาวห่อหนึ่งเข้ามาในลูกกรงดวงเสือใบอุทานด้วยความดีใจช่วยดึงห่อผ้าเข้ามาในห้องคนขับรถยนต์เก่าแก่ของเสือใบไม่ได้พูดอะไรกับเขาแม้แต่คำเดียวรีบหลบไปจากหน้าห้องขังทันทีเพราะถ้าเขามัวโอ้เอ้ผู้คุมซึ่งนั่งสับประงกอยู่กับเก้าอี้และเห็นดวงส่งห่อของเข้าไปในห้องขังดวงอาจจะถูกยิงตายก็ได้ แววตาของเสือใบวาวโรดไม่ต้องสงสัยว่าเขาจะปิติยินดีสักเพียงใด โชคเข้าข้างแล้วไอ้โชดไอ้ชิน ในห่อเนี่ยต้องเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราแหกคุกแล้วเขาก็หัวเราะถ้ารอดตายข้าจะพาเองกลับไปรังของข้าที่ลพบุรีคนของข้ายังซื่อสัตย์ต่อข้าเสมอแต่ว่าข้าจะไปเล่นงานเจ้าเสือแห่งกองปราบซะก่อนมันไม่มีศีลไม่มีสัตย์ความเมตตากรุณาของข้าทำให้ข้าเสียกลมันฉะนั้นเจ้าร้อยตำรวจเอกประทีปจะต้องตายด้วยมือข้า เลื่อนห่อผ้าไปทางมุมมืดแล้วเสือใบก็แก้ห่อออกอย่างระมัดระวังในห่อมีปืนพก3กระบอก เป็นรีวอลเวอร์9 มม. 1กระบอก และบราวนิ่งอีก1กระบอกเมาเซอร์ขนาดเล็ก1กระบอกปืนทั้ง3กระบอกนี้ดวงเสือเก่าได้ใช้ความสามารถของตนขโมยมาจากบ้านพัสดีเรือนจำนอกจากปืนมีเลื่อยตัดเหล็กขนาดกระทัดรัดกับธนบัตรอีก1ปึกบุหรี่อีก1ซองไม้ขีด1กลักและจดหมายสั้นๆบอกช่องทางให้หลบหนี ถึงแม้เสือใบเป็นผู้มีอารมณ์เยือกเย็นไม่หวั่นไหวในเรื่องที่ควรดีใจหรือเสียใจเขาก็ตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเมื่อเห็นปืนพกและเลื่อยตัดเหล็กดวงเอ้ยเอ็งดีต่อข้ามากเอ็งยังนึกถึงข้าวแดงแกงร้อนของข้าข้าจะไม่ลืมบุญคุณของเอ็งในคราวนี้เลย เขารำพันเบาๆส่งปืนพกให้เพื่อนร่วมใจคนละกระบอกหลังจากตรวจดูกระสุนปืนแล้ว เก็บไว้ไอ้น้องชายนัดหนึ่งก็หมายถึงชีวิตคนหนึ่งเราต้องเสี่ยงโชคโดยเอาชีวิตของเราเป็นเดิมพันถ้าพลาดพลั้งเราก็ต้องตายแต่ถ้าเราไม่หนีเราอาจจะต้องถูกประหารชีวิตอย่างไม่มีปัญหาสูบบุหรี่กันให้สบายใจซะก่อนเถอะวะดูเหมือนระฆังเพิ่งจะตีหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เอง โชติยิ้มแค่นแค่น ฝนคงไม่หยุดตกง่ายๆนะพี่ใบ มันคงจะพรำจนรุ่งสว่างแล้ว พูดจบเขาก็เปิดซองบุหรี่ทรีคัสเซิลออกแจกให้โชติและชินสามเสือรู้สึกใจเต้นระทึกเขากำลังทำงานที่เสี่ยงอันตราย เสียงระฆังในเรือนจำตีกังวานสองครั้ง ฝนซาไปบ้างแล้วแต่ยังพรำอยู่เช่นนั้นเสือใบกับเพื่อนร่วมตายทั้งสามได้ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลื่อยตรวนออกคงเหลือแต่วงแหวนที่สวมข้อเท้า ความยากลำบากอยู่ที่การเลื่อยกุญแจเยลล็อกขนาดใหญ่ซึ่งต้องลอดมือออกไปนอกลูกกรงซึ่งเสือใบลงมือทำการเอง ในที่สุดเยลล็อกก็ขาดออกจากกันด้วยอำนาจเลื่อยตัดเหล็กสามสหายต่างถอนใจเฮือกใหญ่ราวกำนัดกันไว้ โชติกับชินตื่นเต้นจนกระทั่งร่างกายของเขาสั่นสะท้านและใบหน้าซีดเผือดผิดปกติ ถ้าผู้คุมเห็นเข้าแน่ละมันต้องหมายถึงชีวิตไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเร็วอย่าชักช้าไอ้น้องชายโชคเป็นของเราแล้วเสือใบค่อยๆเปิดประตูออกเดินนำหน้าพาเพื่อนร่วมตายออกไปจากห้องคุมขังทุกคนกระชับปืนพกมั่นในมือผู้คุมเดินเลี้ยวมุมเฉลียงโผล่ออกมาพอดีสามเสือใจหายวาบส่วนผู้คุมก็หยุดชะงักตกตะลึงไปชั่วขณะเฮ้ย ผู้คุมอุทานออกมาเพราะความตกใจกระชากปืนพกออกมาจากซองความจำเป็นทำให้เสือใบต้องประหารผู้คุมเคราะห์ร้ายเสือใบกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกปืนทันทีเสียงระเบิดกระสุน9 มม.ดังลั่น 3-4 นัดผู้คุมสองคนไล่กวดติดติดมา โชติหันมายิงขู่หนึ่งนัดแล้วก็ได้ผลทำให้ผู้คุมต้องหยุดชะงัก ความโกลาหลอลหม่านเกิดขึ้นทั่วกองละหุโทษเสียงนกหวีดดังเสียงแหลมเสียงผู้คุมตะโกนบอกกันให้ช่วยจับเสือใบอาศัยความมืดตามชายคาตึกนำหน้าพาเพื่อนวิ่งไปทางด้านตะวันตกในจดหมายของดวงบอกว่าเขาเตรียมบันไดไม้ไผ่สำหรับพาดกำแพงคุกไว้ให้แล้วซ่อนอยู่ทางหลังโรงครัว ทันใดนั้นเองเสียงไซเรนอันเป็นสัญญาณบอกให้ทราบว่านักโทษหนีหรือเกิดการจลาจลก็ดังครวญครางขึ้นเป็นห่วงๆเสือใบบีบแขนโชดแน่นทั้งสามซ่อนตัวอยู่ข้างโรงครัวอย่าตกใจโชดลูกปืนเรายังมีเหลืออยู่เราสามคนตายแน่แต่ก่อนที่เราจะตายเราต้องใช้ลูกปืนให้เป็นประโยชน์และก็พยายามหาบันไดให้พบเพื่อเสี่ยงชีวิตครั้งสุดท้าย ฟ้าแลบแปรบหนึ่งทั้งสามคนเห็นผู้คุมวิ่งพล่าน ชินตาไวและเห็นบันไดวางอยู่บนดินห่างจากเขาประมาณ20 เมตรก็ชี้มือบอกเสือใบในทันทีโน่นบันไดอยู่โน่นพี่ใบ พอขยับจะออกวิ่งไฟฟ้าเดินทางที่ป้อมเหนือกำแพงคุกก็ถูกฉายกราดมาสามเสือรีบหมอบฟุบลงกับพื้นดินทันทีแต่ตำรวจยามมองเห็นก่อนสเตนของตำรวจเริ่มแผดเสียงกึกก้องป้อมหนึ่งและอีกป้อมหนึ่งช่วยกันระดมยิงมาราวกับห่าฝนพวกผู้คุมไม่กล้าวิ่งเข้ามาเพราะเกรงจะถูกกระสุนพวกเดียวกันกระสุนสเตนถูกดินกระจุยและหลายต่อหลายนัดเฉียดศีรษะสามเสือไปอย่างบุดหวิดเร็วหนีเข้าบังมุมตึกเสือใบบงการ ทั้งสามรีบลุกขึ้นวิ่งฝ่ากระสุนสเตนไปทางมุมตึกพัสดุกระสุนนัดหนึ่งถูกหลังโชดทะลุออกข้างหน้าโชดผงะหงายล้มลงกลางดินตายคาที่เสือใบกระชากชินหลบเข้าที่กำบังไอ้เพื่อนยากตำรวจหน้าเรือนจำจะแหกกันเข้ามาจับตายเราใน 2-3 นาทีเสี่ยงชีวิตเถอะวะวิ่งไปที่บันไดและก็ยกขึ้นพาดกำแพงด้านนี้ ชินเสียขวัญแล้วร่างของเขาสั่นเหมือนลูกนกเสือใบยกค้นรีวอลเวอร์ยิงขึ้นไปบนป้อม2 นัดยังผลให้ตำรวจยามรีบหมอบฟุบลงกำบังกระสุนทันทีทั้งที่เขามีปืนสเตนอยู่ในมือแล้วสองเสือก็พากันวิ่งมาที่บันไดสเตนอีกป้อมหนึ่งเริ่มยิงมาอย่างดุเดือดเสียงปืนสนั่นหวั่นไหวและไซเรนก็ยังครวญครางอยู่พอเสือทั้งสองก้มลงหยิบบันไดกระสุนปืนสเตน 3-4 นัด ก็ถูกหน้าอกชินทะลุหลังเขาล้มฟุบลงทันทีพี่น้องสองเสือสิ้นชีวิตไปแล้วเสือใบหมอบตัวลงแนบพื้นกลิ้งตัวเข้าไปหาที่กำบังและยิงโต้ตอบเสื้อกางเกงของเขาเปรอะเปื้อนโคลนเลอะเทอะไปหมด ขุนโจรขบกรามแน่นมองดูศพเพื่อนยากด้วยความรักและอาลัยกระสุนปืนของเขายังเหลืออีกเพียง3 นัดเสือใบตัดสินใจลุกขึ้นเพ่นแผลวขึ้นไปบนตึกพัสดุท่ามกลางหากระสุนสเตนของตำรวจยามบนป้อมระดมยิงเขา พวกตำรวจสถานีตำรวจนครบาลลหุโทษในราว20 คนได้เข้ามาในเรือนจำแล้วพร้อมด้วยอาวุธครบมือเสียงนายตำรวจตะโกนสั่งลูกน้องให้ล้อมเสือใบดังแว่วมาแต่ไกล จอมโจรยกมือเสยผมหายใจถี่เขาเลยเห็นปิ๊บน้ำมันปิ๊บหนึ่งตั้งอยู่ข้างประตูก็วิ่งเข้ามาพิจารณาดูจอมโจรยิ้มออกมาได้มันคือน้ำมันเบนซินที่มีเหลืออยู่ครึ่งปิ๊บสำหรับใช้งานในโรงพิมพ์ของกองลหุโทษและเจ้าหน้าที่พัสดุไม่ได้เก็บเข้าคลัง ความคิดปัจจุบันทันด่วนเกิดขึ้นแก่เสือใบในทันทีเขายกปี๊บน้ำมันราดบนพื้นจนทั่วล้วงกระเป๋าหยิบไม้ขีดออกมาจดพอประกายไฟจากไม้ขีดแลบขึ้นตำรวจก็ช่วยกันระดมยิงมาที่เสือใบกระสุนนัดหนึ่งถากไหล่ขวาของเขาทำให้จอมโจรรู้สึกเสียวปลาบเพลิงลุกพึบขึ้นแล้วและลุกลามสว่างรอดด้วยอำนาจเบนซินเสือใบกระโจนลงมาจากห้องพัสดุวิ่งฝ่าฝนและความมืดไปทางโรงงานช่างไม้ภายในบริเวณกองเรือนจำลหุโทษเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่านเพลิงลุกโชติช่วงแดงฉานแลบเข้าไปในห้องพัสดุเบนซินได้ไฟก็คะนองฤทธิ์พวกตำรวจและผู้คุมตะโกนขู่หากันเสือใบกระโจนข้ามราวลูกกรงวิ่งลับไปในความมืดเสียงสเตนคำรามไล่หลังมาและหวุดหวิดจะจบชีวิตเสือร้าย ทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวเบนซินประมาณ20ปี๊บในพัสดุเกิดระเบิดขึ้นเพราะทนความร้อนไม่ได้คราวนี้ตัวตึกพัสดุก็เป็นเหยื่อเพราะเพลิงลุกลามถึงหลังคาพัสดุสั่งปล่อยนักโทษที่มีความประพฤติเรียบร้อยให้มาช่วยกันดับไฟ การจลาจลเกิดขึ้นแล้วบรรดานักโทษต่างรักชีวิตตนเพราะกลัวจะถูกเผาทั้งเป็นพยายามทำลายประตูห้องขังและตะโกนด่าผู้คุมให้ปล่อยพวกเขาตำรวจประจำกองลหุโทษต้องทำงานอย่างหนักทุกห้องคุมขังมีผู้คุมและตำรวจยืนเตรียมพร้อมที่จะปราบจลาจล เสือใบวิ่งวนเวียนอยู่ในคุกอันกว้างใหญ่และตำรวจก็ติดตามมาอย่างไม่ลดละเสียงสเตนดังอยู่ตลอดเวลาถ้าไม่ได้ความมืดช่วยกำบังขุนโจรก็คงจะเป็นเหยื่อกระสุนปืนตำรวจ เขาหยุดยืนที่มุมตึกแห่งหนึ่งจอมโจรหายใจถี่เร็วแสดงความเหน็ดเหนื่อยในเวลาเดียวกันนั้นเองนายสิบตำรวจคนหนึ่งได้เดินตรงมาทางเขาถือสเตนกระชับมั่นรีวอลเวอร์ของเสือใบพร้อมที่จะส่งกระสุนออกจากลำกล้องเด็ดชีพเจ้าพนักงานผู้นี้แต่ตำรวจมองไม่เห็นเขาหยุดยืนกวาดสายตามองออกไปรอบๆและหันหลังให้เสือใบเหมือนกับพยัคฆ์ร้ายตัวยงเสือใบก็กระโดดพรวดเข้าไปหาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์พร้อมกับประเคนด้ามปืนพกลงไปกลางศีรษะผู้เคราะห์ร้ายเต็มแรงเหยื่อของเสือใบสิ้นสติสมประดี ขุนโจรลากตัวสิบตำรวจตรีหนุ่มเข้าไปหลังกองไม้ความตื่นเต้นยินดีบังเกิดขึ้นแก่เขาจนสุดที่จะประมาณร่างของเสือใบกับตำรวจผู้นั้นมีขนาดเท่าๆกันเขามีหวังที่จะลอบหนีไปจากคุกอย่างลอยนวลแล้ว อีก15 นาทีต่อมาไฟฟ้าภายในบริเวณเรือนจำก็ดับพลึบด้วยการกระทำของเสือใบซึ่งอยู่ในเครื่องแบบสิบตำรวจตรีความมืดทำให้เสือใบสามารถปรากฏตัวในหมู่พวกตำรวจและผู้คุมแยกย้ายกันค้นหาตัวเสือใบทุกซอกทุกมุม ขุนโจรถือสเตนเตรียมพร้อมเขาวิ่งอ้อมมาทางหน้าเรือนจำแกล้งยิงปืนขึ้น 4-5 นัด แล้วเสือใบก็มาถึงประตูชั้นในพวกผู้คุมหลายคนยืนคุมเชิงอยู่และคนหนึ่งกำลังจุดตะเกียงรั้วเร็วเปิดประตูทีผู้หมวดใช้ให้ไปเอาระเบิดน้ำตาที่โรงพักไอ้ใบหนีเข้าไปซ่อนที่โรงช่างไม้ ผู้คุมไม่ได้เฉลียวใจนึกว่าผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบสิบตำรวจผู้นี้คือเสือใบจอมโจรเขาเปิดประตูให้ทันทีแต่พอเสือใบออกมาพ้นประตูด้านในไฟฟ้าเดินทางของยามประตูนอกดวงหนึ่งก็ฉายกราดมาที่หน้าเขามันสว่างพอที่จะมองหน้าเสือใบอย่างถนัดผู้ช่วยพัสดีสะดุ้งเฮือกรีบกระชากปืนพกออกมาจากกระเป๋ากางเกงไอ้ใบ ก่อนที่พาราเบลลัมในมือผู้ช่วยพัสดีจะทำงานสเตนของเสือใบก็แผดเสียงคำรามลั่นและเห็นประกายไฟแลบออกจากปากกระบอกปืนผู้คุมสองคนกับผู้ช่วยล้มหวบลงทันทีสามชีวิตสิ้นสุดด้วยน้ำมือเสือร้ายและโดยไม่รอช้าเสือใบถอดกลอนประตูออกบริเวณภายนอกเรือนจำไม่มีใครเลยเขาวิ่งตรงมานอกถนนใหญ่หลบเข้าชายคาตึกเดินเรื่อยมาทางสำราญราษฎร์ อิสรภาพกลับคืนมาเป็นของเขารถจักรยานสามล้อคันหนึ่งพาตำรวจปลอมไปตามถนนมหาชัยทิ้งความโกลาหลอลหม่านภายในเรือนจำไว้เบื้องหลัง อย่างไรก็ตามเสือใบยอมรับสารภาพว่าเขาได้รับความตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตของเขาและเดชะบุญคุณพระช่วยกระสุนของตำรวจมีเพียงนัดเดียวที่ถากไหล่เข้าไปทำให้เกิดบาดแผลเพียงเล็กน้อย ฝนยังคงตกพรำๆอยู่เช่นนั้นโชคช่วยให้เสือใบหลบหนีมาได้อย่างปลอดภัย ชะตาของร้อยตำรวจเอกประทีปเสือแห่งกองปราบพิเศษอยู่ในอุ้งหัตถ์ของมฤตยูแล้วเสือใบได้ตั้งปณิธานไว้เขาจะต้องตามพิฆาตนายตำรวจหนุ่มผู้นี้ให้ได้ในฐานที่ไม่มีศีลสัตย์